สวัสดีครับทุกคนวันนี้ตูนจะพามากินก๋วยเตี๋ยวร้านประจำของตูนร้านลับนะครับ อยู่ที่มาบขาวหวานนะครับตำบลเขาไม้แก้วอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี หรือติดเส้นสามสามหนึ่งตรงข้ามสนามกอล์ฟพัทยาคันทรีคลับ ทางข้างหลังก็มาได้นะครับ นี่ นี่ครับเป็นร้านบ้านๆเลยครับ มีอาหารตามสั่ง อีกิ๊กตามสั่งนะครับ แต่ว่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่เนี่ยเด็ด นี่นี่อืมดูความกระเทียมเจียวเอง อือหือ โอ้โห แยกหม้อนะทุกคน หมูเป็นหมู เนื้อเป็นเนื้อครับนี่เลย อือหือฉ่ำอืมเอาเส้นเล็กเนื้อเปื่อยแต่ผักโรยหนึ่งครับ นี่ดูดิเปิดแปดโมงปิดสี่โมงเย็นทุกคน หยุดเฉพาะวันไปธุระ นี่ อือหือดูดิความฉ่ำจุยซี่ของเนื้อเปื่อยทุกคน โอ้โห
จ้า
ดู
จ้ามาลุงเอามาให้หนูก็ได้เดี๋ยวหนูดู
ร้านอร่อยที่อยากจะบอกทุกคน ร้านเป็นบ้าน
เดี๋ยวแห้งทั้งหมดเนาะ
เออแห้งทั้งหมด
โอเค
อืม
แต่เยอะขอน้ำ
นี่ความฉ่ำหมูแม่ค้าหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เรื่องปกติหน้างอเฮตูนสั่งเป็นเส้นเล็กอืมนี่ฮะชามละสี่สิบบาททุกคน อือหือของอร่อยชอบอยู่ลับๆร้านเล็กๆนี้อร่อยนักแลขอกระเทียมเจียวเยอะๆครับแม่ค้านี่ นี่เราใส่น้ำตกครับอืม
ที่โรงเรียน
โอ้ยน่ากินมากสี่สิบบาททุกคน กินกันโหระพาด้วย นี่ครับเครื่องปรุงเข้าสู่โหมดการปรุง เรามัน โอ้โหจัดจ้านอยู่แล้ว อือหือ ขับรถจากพัทยามาเพื่อสิ่งนี้ทุกคนลองมาชิมกันดูอร่อยจริงๆ โทรเลยค่ะแม่ค้า
ศูนย์เก้าสอง
ฮะ
เก้าสามห้า
ครับ
สี่สองหนึ่งเจ็ดจ้า
อ่าโทรมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวทิ้งไว้ที่ใต้คอมเมนต์
น้องแพลว
โอ้แป๊บเดียวคนมาเต็มเลย มีของหวานด้วยนะ